สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของข่าวลือนะคะ การที่ไม่ถูกใจหรือว่ารู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจได้ง่ายในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานนะคะ บางรายอาจจะมีเกณฑ์ว่างงาน ตกงาน หรือว่าเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงนะคะ ในสิ่งที่ทำอยู่ ในสิ่งที่ยึดเป็นอาชีพอยู่ในช่วงนี้ หรือแม้กระทั่งสถานการณ์รอบข้างนะคะ เรื่องข่าวไม่น่าไว้ใจ ข่าวลือ แม้กระทั่งปัญหาจุกจิกจากเพื่อนร่วมงาน หรือว่าในเนื้องานเองนะคะ อาจจะทำให้ชาวกุมหงุดหงิด หรือว่าเกิดอารมณ์เสียได้ง่ายนะคะ การงานอาจจะไม่คล่องตัวสักเล็กน้อยในสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่ต้องคิดให้รอบคอบนะคะ ในการเริ่มต้นตัดสินใจใหม่ๆ การติดต่อสื่อสารนะคะ ที่มีความชัดเจนตรงไปตรงมา มีการคิดวิเคราะห์แยกแยะให้มากขึ้นนะคะ บางรายก็มีข่าวเด่นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่อยู่ หรือว่างานที่ทำอยู่ใหม่เกิดขึ้น การเงินนะคะ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่อาจจะติดลบหน่อยนะคะ เป็นช่วงที่ต้องใช้สติปัญญาบริหารเพื่อแก้ไข มีการจัดแจงนะคะ หรือว่าทำตารางรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนนะคะ เพื่อบริหารการเงินในช่วงนี้ สุขภาพนะคะ ระวังระบบทางเดินหายใจ ปอดหลอดลม รวมทั้งเรื่องของโรคภัยติดต่อปัจจุบันนะคะ ควรระมัดระวังเรื่องการเดินทางเกี่ยวกับความประมาท คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะต้องเป็นช่วงที่ดูแลปรับปรุงตัวเองนะคะ แล้วก็ มีสติอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็จะทำให้แน่ใจนะคะ ว่าความรักที่ต้องการในอนาคตเป็นแบบไหน ท่านที่มีคู่แล้วอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ง่าย ระหว่างคนรักคู่ครอง หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องนะคะ ของคนรักอาจจะเข้ามีเข้ามามีส่วนทำให้เกิดปัญหาได้ เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่ต้องประนีประนอมเปิดใจให้กว้างนะคะ แล้วก็หาเวลาปรับความเข้าใจกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ